ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางสวนไออุ่นรักของเรานะครับ ก็จะพา ทุกท่านมาชมนะครับ ในส่วนที่เป็นปทุมมานะครับเราเรียกว่าดอกปทุมมานะครับ ซึ่ง สวนไออุ่นรักของเราก็ได้ ปลูกนะครับ ไว้เป็นบางส่วนนะครับ เนื่องจากว่าเราได้ขยายหัวพันธุ์จากปีที่แล้วมานะครับ แล้วก็มาลงปลูกไว้เพื่อที่จะขยายหัวพันธุ์ให้ได้มาก ขึ้นไปนะครับ อย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นปทุมมา มีอยู่2สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะครับ อย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เราจะเรียกว่า ปทุมมาแดงชาโดนะครับ ลักษณะของ ดอกจะดอกใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ก้านดอกนี้ค่อนข้างที่จะ ใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะครับ อันนี้คือ ปทุมมาแดงชาโดนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ปลูกรวมกันไว้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปทุมมาสายพันธุ์ ที่มีชื่อเรียกว่า เชียงใหม่พิงค์นะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับก็คือพิงค์สีชมพูนะครับ เพราะว่าลักษณะดอกของเขาจะมีสีเป็นสีชมพูนะครับ ตัวนี้นะครับในส่วนที่เป็นก้านดอกนั้นจะ สูงกว่านะครับ จะสูงกว่าตัว แดงชาโดนะครับ จะสูงกว่าแดงชาโดนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัว ก้านดอกนั้นจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก้านดอกจะเล็กกว่า เพราะฉะนั้นกรณีที่มีลมพัดแรงๆเนี่ย ตรงก้านดอกก็จะเอ็นได้หรือว่าโค่นได้นะครับ หรือหักได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ เราก็ใช้ไม้นะครับมาปักแล้วก็มัดติดยึดติดไว้เพื่อกันไม่ให้ก้านดอกหักนะครับ นี่นะครับ ปีนี้เราก็ขยาย พันธุ์ ได้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็รอปีหน้านะครับเราก็จะขยายหัวพันธุ์ออกเพิ่มอีกนะครับ จากที่ผมสังเกตนะครับตัวนี้ผมปลูกนะครับ จากที่ผมสังเกตนะครับ ตามที่ผมปลูกนะครับ ผมปลูกเพียง1หัวนะครับ ในหนึ่งเง่านี้นะครับอันนี้ก็1เง่านะครับหรือว่า1หลุมเนี่ย ผมปลูกเพียงหัวเดียวนะครับปลูกเพียงหัวเดียวทีนี้มันก็มีการ แตกหน่อขึ้นมานะครับก็จะมีการแตกหน่อขึ้นมานะครับอย่างนี้นะครับแตกหน่อขึ้นมาเพิ่มอีกนะครับ ทุกหน่อที่แตกขึ้นมานะครับทุกต้นที่แตกขึ้นมาตรงนี้ก็จะออกดอก1ดอกนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ นะครับ ทีเนี้ยในทุกต้นนะครับทุกต้นตรงนี้นะครับ ก็จะมี หัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ย1หัวเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้นนี้อย่างน้อยๆนะครับก็จะได้แล้วนะครับ4หัวด้วยกันจากที่ผมปลูกเพียง1หัวนะครับ จากที่ผมปลูกเพียง1หัว คาดว่าพอถึง ปลายฝนนะครับหรือว่าหมดฤดูฝนแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้น่าจะมีการแตกหน่อขึ้นมาอีกสักประมาณ 3-4 หน่อนะครับซึ่งเราก็จะได้หัวพันธุ์เพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ผมปลูก1หัวตอนนี้ได้แล้ว4หัวนะครับ4หัวที่จะขยายพันธุ์แต่ยังไม่หมดฤดูฝนนะครับก็จะมีการแตกหน่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ทุกหน่อทุก1หน่อก็จะเท่ากับ1หัว นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ ขยายพันธุ์ออกไปได้อีกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อย่างน้อยๆน่าจะขึ้นอีกสัก4หัวได้กว่าจะหมดฤดูฝนแล้วก็ เขาจะพักตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของปทุมมานะครับ